ปฏิโลมปัจจยาการ20สมาธิเป็นผลมาจากความสุขที่เกิดจากความสงบ คำถามที่คุณถามมานั้นน่าสนใจมากและเกี่ยวข้องกับหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนาค่ะ สมาธิเป็นผลมาจากความสุขที่เกิดจากความสงบใช่ไหม คำตอบคือใช่ในระดับหนึ่งและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น มาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ดอกจันความสงบนำมาซึ่งความสุข เมื่อจิตใจสงบไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่านไม่ถูกรบกวนด้วยกิเลสหรือความคิดต่างๆ จะเกิดความรู้สึกเป็นสุขขึ้นมา นี่คือความสุขที่เกิดจากความสงบ วิเวกสุขหรือปิติสุข ซึ่งแตกต่างจากความสุขทางโลกที่มักขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ดอกจันความสงบและความสุขเป็นฐานของสมาธิ เมื่อจิตใจสงบและมีความสุขจากการที่ใจไม่ว้าวุ่น ก็จะทำให้สามารถตั้งมั่นจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีขึ้น เกิดเป็นสมาธิหรือการตั้งมั่นของจิตดอกจันสมาธิที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนำไปสู่ความสุขและความสงบที่ลึกซึ้งกว่า เมื่อสมาธิพัฒนาไปถึงระดับที่ลึกซึ้งขึ้น เช่นในระดับฌาน ความสงบและความสุขก็จะยิ่งประณีตและละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นไปอีก ทำให้จิตมีพลังและพร้อมที่จะเจริญปัญญาต่อไป กล่าวอีกในหนึ่งคือความสงบเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความสุข และเมื่อมีความสุขจากการที่จิตใจสงบ ความสุขนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้การทำสมาธิเป็นไปได้ง่ายและลึกซึ้งยิ่งขึ้น เป็นวงจรที่สนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ ดังนั้นความสงบความสุขและสมาธิจึงมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างแยกไม่ออกในการปฏิบัติธรรม โดยความสงบเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนำไปสู่ความสุขและความสุขนั้นก็เป็นพลังส่งเสริมให้เกิดสมาธิที่มั่นคงต่อไป ซึ่งเป็นพื้นฐานขององค์การพัฒนาปัญญาในที่สุด ไม่ครับสมาธิไม่ได้เป็นผลมาจากความสุข แต่เป็นในทางตรงกันข้ามคือสมาธิเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความสุข ในระดับที่ละเอียดประณีตขึ้นมาครับ ในทางพระพุทธศาสนาความสุขที่เกิดจากสมาธิเรียกว่าปีติและสุขซึ่งเป็นองค์ธรรมที่เกิดจากการที่จิตสงบตั้งมั่น และเป็นความสุขที่แตกต่างจากความสุขทางโลกที่เกิดจากการเสพกามคุณ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ลำดับของความสัมพันธ์กระบวนการที่ถูกต้องจะเป็นดังนี้ ดอกจันการละนิวรณ์เครื่องกั้นจิตก่อนที่สมาธิจะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง จิตต้องสงบจากสิ่งรบกวนต่างๆที่เรียกว่า นิวรณ์ห้าได้แก่ดอกจันกามฉันทะ ความพอใจในกาม ดอกจันพยาบาท ความคิดร้าย ดอกจันถีนมิทธะ ความหดหู่เสื่องซึม ดอกจันอุทธัจจกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ดอกจันวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ดอกจันเกิดสมาธิ เมื่อจิตสามารถละนิวรณ์เหล่านี้ได้ชั่วคราวหรืออย่างเด็ดขาด จิตก็จะรวมตัวและตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียวอย่างแน่วแน่ นั่นคือสมาธิดอกจันความสุข ปีติและสุข เกิดขึ้นจากสมาธิ เมื่อจิตเข้าสู่สภาวะสมาธิที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ จะเกิดอาการของความสุขที่ประณีตปรากฏขึ้นในจิต ดอกจันปีติ คือความอิ่มเอิบใจความปลื้มใจความขนลุกขนชัน หรือความรู้สึกที่ฟูขึ้นมาในร่างกายและจิตใจดอกจันสุข คือความสบายกายสบายใจ ความสงบความผ่อนคลายอย่างแท้จริง ความสุขเหล่านี้เป็นผลที่เกิดจากความสงบของจิตในสมาธิ ไม่ได้เกิดจากการไปเสพสิ่งภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดจากภายใน เป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้สมาธิมั่นคงยิ่งขึ้น สรุปดังนั้นความสุข ปีติและสุข เป็นผลของสมาธิหรือเกิดขึ้นพร้อมกับสมาธิในขณะที่จิตสงบตั้งมั่นไม่ใช่สมาธิเป็นผลมาจากความสุขครับ ลำดับความสัมพันธ์คือ การละนิวรณ์ไร้ตาโรสมาธิ จิตตั้งมั่น ไร้ตาโรปิติและสุข ความสุขที่เกิดจากสมาธิ พอจะเข้าใจความสัมพันธ์นี้มากขึ้นไหมครับ ความสุขคือสภาวะทางอารมณ์และจิตใจที่มนุษย์ปรารถนา เป็นความรู้สึกพึงพอใจยินดีเบิกบานสบายใจ และเป็นอิสระจากความทุกข์หรือความไม่สบายกายใจ ความสุขคืออะไร ในทางจิตวิทยาและปรัชญาความสุขมีมิติที่หลากหลายไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีชั่วขณะแต่ยังรวมถึง ดอกจันความพึงพอใจในชีวิต Life Satisfaction การประเมินภาพรวมของชีวิตว่าน่าพอใจหรือไม่ดอกจันอารมณ์เชิงบวก Positive Affect การมีอารมณ์ดีความยินดีความสนุกสนานบ่อยครั้งกว่าอารมณ์ลบดอกจันการไม่มีอารมณ์เชิงลบ Absence of negative affect การปราศจากความโศกเศร้าความกังวลความโกรธดอกจันความหมายและเป้าหมายในชีวิต Meaning and Purpose การรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมีคุณค่าและมีทิศทางความสุขจึงไม่ใช่แค่การหัวเราะ แต่เป็นการมีภาวะทางจิตใจที่สมบูรณ์และสมดุล ความสุขอย่างไร ประเภทและที่มา ความสุขสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยและมีหลายระดับความลึกซึ้ง ดอกจันความสุขทางกาย ทางโลก Hedonic Happiness ดอกจันคือ ความสุขที่เกิดจากการได้รับสิ่งที่ต้องการ การตอบสนองความปรารถนาทางประสาทสัมผัส เช่นการได้กินอาหารอร่อยการได้ดูหนังสนุกการได้พักผ่อนหรือการได้ครอบครองสิ่งของดอกจันเป็นอย่างไร มักเป็นความสุขที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและจบลงอย่างรวดเร็ว ชั่วคราว ขึ้นอยู่กับสิ่งเร้าภายนอกเมื่อสิ่งเร้าหมดไปความสุขนั้นก็หายไปอาจนำไปสู่การเสพติดเพื่อให้ได้ความสุขนั้นซ้ำๆดอกจันความสุขทางใจ ทางปัญญา Eudaimonic Happiness ดอกจันคือ ความสุขที่เกิดจากการมีชีวิตที่มีความหมาย มีเป้าหมายการพัฒนาตนเอง การช่วยเหลือผู้อื่นการทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และการเข้าถึงความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตดอกจันเป็นอย่างไร เป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่าเกิดจากภายในไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอกมากนักมักเกี่ยวข้องกับการใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ การเติบโตทางจิตวิญญาณและการมีคุณธรรมดอกจันความสุขในทางธรรม Spiritual Happiness ดอกจันคือ ความสุขที่เกิดจากการฝึกฝนจิตใจให้สงบ ปราศจากกิเลสเช่นความสุขที่เกิดจากสมาธิ ปีติและสุข ความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง ความสุขที่เกิดจากการเห็นแจ้งในความจริง ยถาภูตญาณทัศนะ และความสุขสูงสุดคือนิพพานซึ่งเป็นความสุขจากการดับทุกข์โดยสิ้นเชิงดอกจันเป็นอย่างไร เป็นความสุขที่บริสุทธิ์สงบลึกซึ้งและไม่เจือปนด้วยทุกข์เป็นความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด ปัจจัยที่ส่งเสริมความสุขดอกจันความสัมพันธ์ที่ดี การมีครอบครัวเพื่อนและคนรอบข้างที่ดีดอกจันสุขภาพที่ดี ทั้งกายและใจดอกจันการทำงานที่มีความหมาย การได้ทำในสิ่งที่รักและเป็นประโยชน์ดอกจันการมีเป้าหมายในชีวิต การมีทิศทางและการเติบโตดอกจันการรู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น การให้ก่อให้เกิดความสุขดอกจันการฝึกสติและสมาธิ เพื่อให้จิตใจสงบและเห็นความจริงดอกจันการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ทั้งสุขและทุกข์โดยสรุปแล้วความสุขคือสภาวะที่จิตใจพึงพอใจเบิกบานและปราศจากความทุกข์ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายระดับ ตั้งแต่ความสุขทางกายชั่วคราวไปจนถึงความสุขทางใจที่ยั่งยืน และความสุขจากการหลุดพ้นจากกิเลสในทางธรรม มีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสุขในมิติใดเป็นพิเศษไหมครับ